No, the real one. The real one. Remember that, eh?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มิเชลแล้วก็เพื่อนมิเชลนะคะ ที่มาจากสเปน ชื่อมาเซลนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่กาหลงค่ะ บรรยากาศก็สนุกสนานแบบที่เห็นเลยค่ะ และในระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟจากบางโทรัฐไปถึงแม่กลองตลาดร่มหุบค่ะ ใครจะรู้บ้างคะว่ารถไฟสายแม่กลองนี้นะคะ เริ่มมาจากเมืองสมุทรสงครามไปจนถึงบ้านแหลม ตำบลท่าฉลอม ซึ่งสมัยตอนเด็กๆนะคะ มิเชลก็มีโอกาสได้เรียนโรงเรียนนานาลัย ก็เคยได้นั่งรถไฟจากบางโทรัฐไปถึงท่าฉลอมนะคะ นึกแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ พ่อขับรถมาส่งที่สถานีรถไฟแล้วก็นั่งรถไฟจากบางโทรัฐไปถึงท่าฉลอมนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตผู้คนนะคะ ที่แตกต่างกัน ในระหว่างที่เราเดินทางนะคะ ก็ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สนุกกันมากๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเพื่อนของมิเชลนะคะ จะชอบทางรถไฟสายนี้มากๆเลยค่ะ ให้มิเชลถ่ายวิดีโอตลอดเส้นทางยาวไปเกือบจนจะสุดสายเลยค่ะเพื่อนๆ รถไฟสายนี้นะคะ ก็จะมีระยะทางทั้งหมด 33.57 กิโลเมตร มีทั้งหมด 15 สถานีด้วยกันค่ะ และในระหว่างทางนะคะ ก็จะมีคนมาขายของขายข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ ถ้าเกิดเราจอดในสถานีไหนก็จะมีลุงมาขายไก่ย่างขายข้าวเหนียว ซึ่งสมัยตอนมิเชลเด็กๆก็มีโอกาสได้นั่งนะคะ ไปโรงเรียน มิเชลก็ซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวกินเป็นประจำนะคะตอนเด็กๆ นี่ก็จะเป็นเส้นทางนะคะสู่ การไปทะเลกาหลง ในตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยนาเกลือจำนวนมากนะคะ และนี่ก็จะเป็น เพื่อนมิเชลนะคะชอบนะคะ ศาลพระภูมิมากๆเลยนะคะ เจอที่ไหนก็จะจอดถ่ายรูปเป็นประจำนะ แทบจะทุกศาลพระภูมิเลยนะคะ บางทีก็ไม่เข้าใจนะคะว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ บ้านเขาก็อาจจะไม่ได้มีแบบนี้ แล้วก็อาจจะ Amazing Thailand บ้านเรามากๆนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมากๆจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้โหสวย โอ้ชอบมาก โอ้ like so much อ้อ โอ้ชอบมาก โอ้ โอ้ like so much
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชายทะเลกาหลงกันแล้วนะคะ เราสามารถที่จะขับมอเตอร์ไซค์นะคะเข้าไปได้เลยค่ะ ชายทะเลกาหลงนะคะก็เป็นจุดชมวิวทะเล ที่มีสะพานปูนขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็ เป็น สะพานสายรุ้งสวยสะดุดตา ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ ใครที่แวะเข้ามาก็มานั่งชิลๆแล้วก็สามารถถ่ายรูป เก็บเอาไปโพสต์โซเชียลมีเดีย สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่เราไปนะคะ ก็เจอ Fishing Man นะคะ นักตกปลาจำนวนมากเลยค่ะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะเพื่อนๆ ได้เจอพี่ๆ ได้ เห็นการตกปลานะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปถึง พี่ๆเขาก็กำลัง ตกปลาได้ปลาตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ พี่เสื้อสีแดงนะคะ ก็กำลังตกปลานะคะ แล้วก็ได้ปลาค่ะ ดึงกันแบบว่าไม่ขึ้นเลยนะคะ คือพี่เขาก็พยายามดึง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 นะคะ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ กว่าจะดึงขึ้นมาได้ ใช้เวลากันพักใหญ่เลยค่ะ ลุ้นกันมากเลยนะคะ ในตอนนั้น จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก ปรากฏว่าก็ทำสำเร็จค่ะ พี่เขาก็สามารถตกปลาตัวใหญ่ขึ้นมาได้ เฮกันใหญ่เลยค่ะ ถ่ายรูปกันลุมกันถ่ายรูปกันใหญ่เลย ก็แบบที่เห็นนะคะ นี่นะคะ ถ้าเอาไปขายที่ตลาดนะคะ น่าจะได้หลักหลายร้อยเลยทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆและถ้าใครนะคะชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปของมิเชลนะคะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ